อ้าวคุณทัศน์ไปไหนอะเขาบอกให้ผมมาเป็นแดนเซอร์ทัศน์ไม่ใช่เหรอ
เขาไปเข้าน้ำให้คุณขึ้นภาษาเขาก่อนแป๊บหนึ่ง
จริงเหรอ
ใช่
อ้าวเขาบอกว่าเออวันนี้มีคอนเสิร์ตทัศน์กับหนุ่ม ใกล้บ้าน
ใกล้บ้านเขาเลยเหรอ
เราก็อยากแบบมาดูมาดูมาดูอดีตที่ไม่สามารถย้อนกลับไปได้
อดีต อ่า
แต่อดีตสามารถกลับมาให้เราสู่ปัจจุบันได้
อ่า
อ่า
ขนาดนั้นเลย
จริงไหมครับพี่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 โชค
ครับพี่พี่ครับพี่โอ้คุณมาเรียกผมพี่ โอ้โหเอ้ย
<laughs> มา
โอ้พี่ผมผมลงเลยดีกว่า
เฮ้ยไปไหนอะคอยกันดิ เคยโอ้
เอาอ่ะ
วันนี้บรรยากาศอบอุ่นนะครับ
ครับ
นะเก้าสิบของเรา
ใช่แล้วมันเป็นบรรยากาศที่แบบเราเราเคยเห็นมาอย่างนี้มาตอนในยุคนั้นนะนะ
ครับ
แต่วันนี้เราก็เติบโตกันขึ้นมาทุกคนก็มีอาชีพการทำงานกันหลายๆอย่างแล้วแต่อย่างน้อยก็ยังระลึกถึงความทรงจำดีๆกันนะฮะ
เดี๋ยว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 ทำไมดนตรีรู้สึกเศร้ายังไงไม่รู้
อะไร เฮ้ยพี่
โอ้ พี่พี่ชอบ
เขากำลังคุยสนุกสนานคุณ
เออโอ้โห อ๋ออ๋อย้อนย้อนอดีต
เอาย้อนมาดูย้อนมาดูไอ้ยคุณไม่เข้าใจเลยเนี่ยเขาก็อุตส่าห์ ซาว
อ่าก็จะได้
อ๋อ
ปูเข้าต่ออ่
อ่า
อ๋อ
า
เออ
โอ้ นี่
คุณจะไปขัดนักดนตรีครับ
อ่ะอย่ารอช้าดนตรีมาเฮ้ยอึ๊บอึ๊บ
เฮ้ยอ้าว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวจบ
เราเราเราเดี๋ยวคุณจะทำอะไรคุณบอกเขานิดนึงก่อนเขาจะกดโอ้ไม่ทันเลยชิบหาย
อ้าว ไฮแจ็ค
อ่าหายใจหายใจหายใจ
ไฮแจ็คมาต้องเต้นใช่ไหมฮะ
อ่าเพลง
อ่า
อ่าเพลง
เล่นแบบเจ็บๆนะขอเต้น อ่าอุ๊ย
เฮ้ยมีคนขอเพลง
จริงป่ะ โอ้โหเป็นไง
พอดีพอดี
ไม่ไม่ใช่พี่ขอเพลงเนี้ยเราคิดว่าเขาจะจำเนื้อได้มั้งไหมเนี่ย
อุ๊ย
ฮะ คุณ
ไม่เอาไม่พูด
<laughs>
มัน มันกี่มันมันกี่ปีนะสามสิบปี
โอ้โหคุณอย่าไปนับถึงเวลามันเลย
เหรอ
ใช่เขา